ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม ก็ มาเลาะๆอยู่แถวโทนหนึ่งนี่แหละครับ โอ้ ดูเขาได้ต้นไม้มา ต้นจิก อันนี้เขาเรียกว่าต้นจิก ต้นจิกนา เออ เออ ใบยังงอกอยู่ อันนี้ก็คือต้นล้อมซับ คือต้นจบก ขี่รถเข้าไปเลยครับ เพราะทุกวันนี้เขาไม่อยู่หน้าบ้านแล้ว เขาพากันอยู่แต่ข้างหลังบ้าน โอ้ มาแล้วเจ้าซูเปอร์เกต ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า โอ้ โอ้สงกรานต์เขาหยุดสงกรานต์ครับ ชูโลกอีสานแมคโครซิ่ง หยุดสงกรานต์ โอ้ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย โอ้ครับสวัสดีครับโอ้แจ๋วเลยเรา เอาน้ำมาจากไหนอ่ะ ดูน้ำมาจากสระวะโอ้แจ๋วเลยครับเออมีโครงการรดน้ำต้นไม้แบบสบายๆแล้วตอนนี้ ครับสวัสดีครับเออคนเราเนาะไอ้แค่ผมบอกว่าไม่ให้ไปใช่ไหมถ้าไม่ไปแค่นี้หรอก วางหูเลย
คนอะไรงอนเก่งแท้
ว่าเรางอนว่ะโอ้ไอเราบอกเออถ้าไม่ไปก็แค่นี้แหละกดวางหูใส่ผมเลย
โอ้โอ้ว่ะเอาอีกแล้ว
อาจารย์ชูนั่นแหละงอนผม
งอนอะไร
มันก็งอน
แต่ชายโอ้แต่ทีโอดูเลยแกแกพูดมาแต่แกจะงอนตัวเองแกไม่ยอมมาจริงๆแกไม่มาจริง
เออเอ้ยอะไรวะวะนะไม่ให้ไปนี่ต้องมาดอกเขาว่าเออทำไมถ้าไม่ให้ไปก็แค่นี้แหละกดวางหูเลยมาพูดอะไรได้ยินบนตามหลังว่าแค่นี้ก็เครียดว่ะอะไรวะอะไรวะ <laughs> โอ้โหไม่กล้าไปดอกไง่
เอ๊ะไม่ใช ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแต่ชาย
เอ อ
แต่ชายเมาแล้ว
เออใช่เมาวันนั้นเมาด้วย
จำไม่ได้แล้วนี่ว่าเขาพูดอะไร
เมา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 ด้วยวันนั้นเมา
ขอโทษ ไปซื้อมากินไป
ซื้ออะไรมากิน
เหล้าเหรอ
โอ้กินอะไรกินเพิ่งกินข้าวกินยา เห็นไหมเขาชวนไปไหนไม่กล้าไปเลยนะ น้ำตาลไม่ลงสักทีเลย
อ๋อทำไงอ่ะ
แล้วทำไงก็กินยากินข้าวกินยากินข้าวกินยา
เ
แล้วก็ออกกำลังกาย
ดี๋ยวต้องกินเหล้าขาวเลย
เอ้ยเหลือหรือเปล่า <laughs> โอ้นี่ยังเหลือเดนี่
เออดีดีนะเรา
นี่
ยาไม่ธรรมดาที่ปีเนี่ย้
โอ นี่มาสองคนเรานี่โอ้วันนั้นคุยกันจนเหาะเตี้ยไม่รู้เรื่องเนาะ
เรากีตาร์เนาเมียนกรุ๊ปบอลเลยบองสรา
นะ
กีตาร์เมียนเนากรุ๊ปบอล
เมียนกระบอนตุยมุตะเมียน <laughs>
ดาดาตตราก็กินร้อย
โอ้จันชูเขาอยู่สงกรานต์แล้ว
โอ้กิเลนหลังที่
เขาเล่นไอ้
ที่หนึ่ง
ไหนวันที่หนึ่งอะไร
ที่หนึ่งเขาเล่นอยู่ชลบุรีอ่ะเต็ม
มันร้อนเนาะ
อากาศมันร้อนแถวทะเลเขาก็เล่นงั้นแหละ
เชียงรายเออเชียงรายเชียงรายก็เล่นวันที่หนึ่ง
แต่แถวบ้านเราเขาไม่กล้าเล่น เขากลัวโทรกลัวโทรศัพท์เขาพัง
เล่นอะไร เราประโคนชัย เล่นตั้งแต่วันที่สิบเก้าอ่ะ
เออเขาก็เล่นขนาดนั้นแหละ
สิบเก้าตลอดเลย
ไปไปไงเราเรา
ครับ
ไปส่งแมคโครแมคโครเขาสวยไหม
สวย
ไปส่งราชบุรี
ไม่โคราช
แมคโครนางรองฮะ
ไปถึง ไปถึงก็ซื้อตัดต่ออีก
อ๋อซื้อตัดต่อ
ไปลงอยู่คลองห้า
เอาแล้วผลสุดท้ายกลับกลับกลับมานี่แล้วเราออกไปถึงไหนเขาซื้อตัด
ไม่ก็คือ ก็คือเขาอันนี้เลยตอนแรกตอนแรกว่าจะไปนู่น
อ่าจะไปราชบุรี
ครับแล้วก็เปลี่ยนแผนไม่ได้ไปไปคลองห้า
ไปคลองห้า
หาราซื้อตัด
ถ้าใครซื้อตัดไปคลองห้าสบายเลยเนาะ
ครับอันนั้นเขาก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันไปไปถึงนี่ไอ
เออ
อ๋อแสดงว่าอันนี้กี่เสนอคนนี้เนาะ
อ๋อ
ไป
เสนอราคากับ
อืมเขาเสนอราคาแย่งกัน
ไปถึงก็เขาก็มีแมคโครที่จอดรอขายอยู่หลายคันอยู่
อืมหลายคันอยู่ใช่ไหม เขาซื้อในราคาเท่าไหร่ เดาเดามาสิ
ประมาณ
ดี
เห็นว่า
ประมาณห้าแสน
<laughs> ไม่ได้ไปกับเขาก็ยังรู้นะ
ร้าน เห็นว่าร้านเดียวเอง
ล้านเดียว
ร้านเท่าไหร่ไม่รู้
ล้านเดียวทำไมเสียติ้นไม่ไม่ไม่ตัดมา
ก็แกจะว่าเสียดายอยู่
เอ้าล้านเดียวก็ตัดมาเลยขึ้นจากนางรองขึ้นมาลงบ้านเราเลยเนาะ
เนาะ เอาคันนู้นไป
เออเอาคันนู้นไป
ไม่เอาไอ้คันใหม่ไปลงหน้างาน
เอาคันใหม่ไปลงหน้างานแล้วก็เอาไอ้นี่ไปส่งเขา
ขับรถหรอจับ
สับรถกัน ยาวเวียนไป
<laughs> เออ
เต้านาโมนี่
ใจมือไปเตี้ยมือเหนียร์ตบ นี่ดาดาเหนียร์ตา
คงติ้งกี่เต้านา
ทิน
ที่เธอโคลน ยังแต่เริ่มตรดอยู่
สีบายมุเวทแม่งเองจีรถโมกีฮาวโจลเลยเลยทำหมดเลยเตี้ยตัวตุลิงน้องเล่านูกัดเคนียเรา
จะจูนตา จูนตาจูนยายไป
จูนตา จูนตัวไหนจ้ะ
ในวันผู้สูงอายุโอ้ยกี่เนาะอะต้องกี่ ต้องหนาว
วันผู้วันผู้สูงอายุ
วันผู้สูงอายุ ตอนนี้ต่อดูเฮ้ยดอนนากอบ เออจะเออจำติด
นายจำ จำจะเรียกกี่โมงตะกี้ต้องดักเกาะตราเกาะตราหน่อย แต่ก็ตะดะมุนมันเราจับติดก็บ้ารือ
ก็ เดี๋ยวเองก็ก๊อปแต่คันแรกสันวะ ไม่แบบเป็นลอง
กอบต้องไง
<laughs> นัง
นี่อยู่ไปชิมหมดอะ
ดอกไงนาย
ฮะ
จบนี่คันนี้เลยแง
โอ้
สมอง
หนหวยนะ จิ
เอ้คนน้อยตัวกระจายอยู่กี่เดิมมัน
จิ
มัน
จิได้โผยเกลือน
จอยกอบเลย
มันดึงไม่ได้สั่งไว้
ในทางกี่ตุตรา
ทางนู้น
เดี๋ยวตุตุเบสราแล้วเอง
บาท นู่นเออตัวคืนเลยนู่น
โอ้
นู่นโดด
นักกิโยปั๊มดะหรือกี่โซลาร์เซลล์
แต่แต่ก็เสียงโยคือไปซิมตาท่านหรอ
อ๋อแค่สูบให้เต็มถังแล้วก็เปิดให้มันไหลแค่รดน้ำต้นไม้
ครับ
อ๋อโอเค
ยังไม่มีโครงการ
ยังยังไม่มีโครงการโซลาร์เซลล์
ครับ
นี่แหละ
นี่โซลาร์เซลล์ทำไมต่อไฟไปนู่นเลยนู่นปั๊ม
ตีใส่โซลาร์เซลล์มันไม่ต้องใช้ไฟมันไกล
ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟ
มาไกลอยู่ใจมันก็ดูดแล้ว
นั่นแหละมันดูดเต็มถังมันก็ตัดเองหยุดเอง
เฮ้ยแกมาบอกเลย
ไหน
โซลาร์เซลล์เลย
บอกแล้วบอกจนเขาได้ย้ายถังเลย
ยังได้ยทั้งเสร็จก็ยังไม่ ยังไม่แล้วหรอกต้องปั๊มด้วย
ปั๊มโซลาร์ไอโซลาร์เซลล์พร้อมปั๊มนี่ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเขาก็คงทำงานแหละนะแผงเดียวก็ดูจน
ដាក់តាមមួយផេង ក៏พอ
แต่ถ้าถังเยอะๆถึงสองสามแผง โอ้วันนี้เรามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับ อ่ะมาโดยไม่ต้องนัดหมาย
เต้าไงแน่
พาเรากลับบ้านด้วยป่ะ โอ้ยไปเล่นสงกรานต์ที่บ้านอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บายบายครับหาเหล้ากินก่อนครับผม ถ้ามาแล้วคนเราต้องกินเหล้าถ้าไม่กินเหล้านี่ไม่ได้ ต้องกินต้องกิน